เดี๋ยวไปตัดทีหลัง
เจ็บท้อง
ไม่เป็นไรหรอกแต่ไปสั่งซ้ายเล็กน้อย
พยายามลงต่อ
ขามัน
ส่งให้ปางเหรอเนี่ยแทนที่ทำไม
ใช่
เรื่องคน
เตะแล้วเตะ
ถูกใจไม่ใช่
น่ะ มันแบบขามันลงอ่ะ ต้องกดเร็วกว่านี้นี่
เฮ้ย เอาวะได้เลยได้เลยจังหวะนี้แหละ
จังหวะนี้ ให้ปังเอาไปลง
จะเป็นคนดีเลยทำไม
เออ
ปรับตัวให้ไว
นี่ไงคนที่ไม่ใช่ต่อให้เข้าไปบังคับให้ก็หาว่าเสือก
เตะ เสือกไม่ใช่ไม่ใช่ หนึ่งสองหน้า
เนี่ยเธอเขาอยากได้ให้
หนึ่งสองหน้า
ก็เขาเซฟไว้ให้แล้วเป็นสิบรูปเลยแล้วก็เอาไว้ให้เลือก
แล้วโทรศัพท์
ไม่รู้อ่ะ จริงๆปางก็เห็นว่าเขาบันทึกไว้ให้ เอ้ยบันทึกนี่ไว้
นี่
เขาลองบันทึก
ไปเอาอันนี้
มาดามยัง
เริ่มห่อยแล้วเว้ยอ่าหายใจยาว
นี่อันนี้
ลองเข้านี่มาลองมานี่
ข้าวก็ลองแล้ว
ๆปึ๊บ
ของเธอ
อ่า
ไม่รูปอันนี้ของใครเนี่ย
มีใครต่ออีกไหม
เธอ
ยืนตรงๆกับเป้า
เขาเขา
อ๋อ
เออใช่
เหลือสามคนนะ
เธอวิ่งเล่นไปยังนะ
เล่นรอบสองแล้ว อยากต่อรอบสามด้วยเนี่ย
ก็รอรอก่อนรอไอ้ไอ้บ้าเบอร์สิบเนี่ย
เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ตัวเองเล่นสองรอบแล้วใช่
บ้าสิแบบเบอร์พอแล้ว
ไป
เคสเล่นสองรอบแล้ว
บอกให้ไปต่อยลมดิ
ไม่ก็ไปก่อนไงแล้วคิดก็ไปต่อไง
เคสเล่นสองรอบแล้ว
ต่อรอบที่สาม
มันใกล้เวลากลับแล้วเนี่ย
เตะบ่อยๆปังขารถ ขารถเวียงบ่อยๆ เออ อันนี้รถข้างเดียวแล้วเตะอยู่ข้างเดียวเนี่ยรถอยู่ข้างเดียว
สองนาที
อุ้ยแบตหมด
หลุดมาสองข้างนะ
ไม่ได้เอาที่ชาร์จแบตมาด้วย
อันนี้ด้วยยิง
ตกไปแล้ว ตกไปภูมิใช่ปะ
ภูมิก่อนเธอคนสุดท้ายอะ
นาทีแล้วนักมวยไทยแล้ว
สองนะ สองนาทีครึ่งครับ ตอนนี้สามสิบแล้ว
ห้ามพูดนะว่า
ถอยลงนะหมัดนะเตะทิ้งเลยปึ๊บ
เขาจะหัวเราะเขาจะใช้คลิป
ไม่รูปที่เธอเตะมันดีจริงๆ.